เนี่ยไปนู่นเลยไป มอเตอร์ไซค์คันนั้นไปเจอทีนึงไปถามเขาเขาบอกว่า มันไม่ได้ไปรับแม่เพราะว่าเดี๋ยวลูกเขามารับเองมันพูดโกหกจริงๆเนี่ยดูในกล้องอ่ะเขาไม่รับเรียบร้อยแล้วก็พาแม่เลยบ่าวหมู่บ้านแกจะไปซื้อกับข้าวมากินที่บ้านแล้วก็เลยไปเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็
ก็คือจากไอ้ไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนั้นก็ปฏิเสธว่าไม่ได้รับ
ไม่ได้รับ
แล้วทางตำรวจเขาคุยอะไรกับไปเอาตัวมามาคุยอะไรบ้างหรือยังครับ
อย่ามาเซกนะ
ตอนตอนนี้มอเตอร์ไซค์เขาเขาตำรวจเขาคุยหรือยังครับ
ตำรวจไปบอกหนึ่งเก้าหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานแล้วก็เสร็จแล้วทีนี้ พี่ก็อยู่ด้วยไปเจอหนึ่งเก้าหนึ่งเขาว่าไม่มีหลักฐานเขาไม่กล้าไป ไปเชิญตัวมันแล้วพี่เข้าไปนั่งคุยกับมันบอกว่าเออเองอ่ะอ่าไป
อ่า
ไป รับแกหรือเปล่ามันปฏิเสธมันบอกว่าไม่ได้ไปรับเดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวลูกมารับมันบอกอ่ะ
ครับ
ไอ้ตัวที่ชื่อไอ้เตี้ยไอ้บินมอเตอร์ไซค์หน้าโลตัสเนี่ย
ครับตอนนี้ก็เขายังอยู่ไหมที่หน้าก็หายไปเลย
อ่า ไม่ไม่ไม่หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไม่มีหลักฐานที่ไอ้นี่เป็นผู้สงสัยแต่เราไปได้กล้องมาแล้วมันถูกมาทางนั้นนี่มันถูกมาทางนี้เรามาหาแล้วแต่เราว่าไม่พบเราไม่ใช่ตำรวจเราว่าไม่พบแต่ถ้าเราเป็นตำรวจเราจะให้ความประชาชนให้ประชาชนว่าเออนี่ตำรวจทำงานแล้วเว้ยเราจะไม่เสียใจไอ้นี่เราไม่ก็มึงตำรวจเราทำงานเองเราก็หาไอ้พบหามันจะดีไหมเนี่ย ว่าทำไม
ป่าไปกู้ตังค์แล้ว
แม่ แม่แม่เป็นบ้านเลยลูกแม่จะแม่แม่ใจไปได้นะ แต่แค่รถเก๋งไปแค่รถเก๋งไปไหนเดี๋ยวพอไปเลยพ่อมันอยู่ตรงนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ